ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่นางรำ
ค่ะ
<laughs> เพิ่งกลับถึงบ้านป่ะครับ
มีคนถึงหวยลำแนบอเนาะ
มี FC ตามหลายอยู่ครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้หรือบ่ได้จังได
ให้เจ้าโชคดีก็ดีใจน้ำแน่
เพิ่นได้โชคได้ลาภเนาะก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
แม่นอยู่เอาเบอร์โทรหนูลงอ่ะให้เพิ่นน้ำแน่
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรให้เด้อ
จ้า
งวดที่ผ่านมาเนาะ0 03 039เนาะ039เลขลูกบอลของ
ครับ
วัด
หลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธร ซึ่งมื้อนี้นี่ พี่นางรำก็ไปล่ำสองหม่องแม่นบ่ครับ
จ้า
ก็มีพระธาตุวายโย
จ้าอันคือหก
เอา ฮู้แล้วเนาะ <laughs> แล้วก็วัดหลวงพ่อโสธรแม่นบ่ครับ
จ้าเมื่อยเลยเนี่ยนี่กำลังกลับอีสานบ้านเฮาได้เนี่ย
อ๋อวันนี้จะเดินทางขึ้นมาพี่บ่ครับ
จ้ากำลังไปเนี่ย
อู้เดินซ้ายคักอีหลีอะ
เมื่อย ว่าที่ไปทำหน้าค่าอยู่ด้วยมีคนติดตามเยอะ
ทำหน้าอยู่ทำหน้าค่ะ
แล้วส่วนตัวเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นก็มาเข้าฝันเฮานะ ปู่ลือน่ะเพิ่นมาเข้าฝันอยู่แล้ว
งวดนี้บ่ครับ
งวดที่ผ่านมาน่ะเพิ่นหาเฮาไปแล้วมันสิตุ่มตุ่มเย็นเย็นเย็นนะ
โอ้ งวดที่ผ่านมา ครับผม
คล้ายๆเข้าไปใกล้พลังบวกของปู่อือลือมันก็จะสดชื่น
ครับ
มันเป็นโลกลี้ลับ
อืม <laughs>
มันได้ก็คือโลกมนุษย์นะ
ครับ
มันคล้ายๆแบบหน้าไปสัมผัสนะ
ครับผม
มันแปลกๆนะ
ครับ
เพิ่นก็มาหยอกกันเสียวลงห้องประดานเลย
สิพาไปเที่ยวเมืองบาดาล
แมน
ถ้าได้ไป
ไปล่ำให้ปู่อยู่กอพ่อ เพิ่นให้โชคหลายงวดอยู่ตอนนั้นอ่ะตอนที่บ่จักกันน่ะ
อืม ครับ
ล่ำให้เพิ่นเลยแหละแล้วก็จัดงานน่ะตรงศาลข้างนอกนำมันนะ
ครับ
เพิ่นก็ให้โชคเลยอยู่เด้อล่ะ ก่อนหนามบ่รู้จักกันนี่ก็โอ้ได้เยอะได้หลายแบบแต่เฮาเป็นคนบ่ได้ซื้อโชคลาภเด้อ
ครับ ครับ
หมายถึงว่าคันเฮาซื้อคนอื่นสิบ่ถือคืองวดที่แล้วนี่ก็ เพิ่นให้เนาะ
ครับ
ก็บ่ได้ซื้อเด้อ
039
บ่ได้ซื้อคันเฮาซื้ออันคนอัน ทางอื่นสิบ่ถือนะ
ครับ
เราก็ต้องเสียสละมันบ่ล่ะจะซื้อ
ครับผม นั่นล่ะครับกะย้อน039ที่ผ่านมานี่ล่ะบัดนี้ FC ก็ตามถามเข้ามาหลายปานใดสิได้ตัวเลขของพี่นางรำนี่มาฝากว่าซั่นผมก็เลยว่าโอ้ยรอสะก่อนเพราะว่าเพิ่นมีกำหนดการที่จะไปรำอยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธรก็รอให้เพิ่นรำเสร็จก่อนเพราะว่า039เนี่ยเป็นเลขลูกบอลที่ได้อยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธรถูกบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็มื้อนี้ไปมาแล้ว
ไปมาเมื่อยอยู่เนี่ย
ทั้งวัด <laughs> ทั้งวัดพระธาตุวายโย
เอาครับ
ทั้งวัดหลวงพ่อโสธรครับ
แม่นเด้อ พระธาตุ หลวงพ่อปลดหนี้จ้ะที่ดังๆในเมืองไทยนะ
แมน ครับหลวงพ่อปลดหนี้ผมก็ไปมาครั้งหนึ่ง
บ่
แมนครับผมไปมาครั้งหนึ่งแล้วตอนต้นปี
คนไปเยอะตัวเพราะว่ามีหนี้เยอะ
<laughs> หลวงพ่อปลดหนี้ให้ว่าขึ้นชื่อมากครับพระธาตุวายโยนี่ก็บ่ธรรมดาคือกันหลวงพ่อปลดหนี้
แม่นเลยค่ะ
คนไปหลาย
ปูชมพู่นาคราชนะคะ
ครับ
ชมพู่นาคราชวันนี้ไปเขากลัวไม่ไปอ่ะเขาโทรจำจี้จำใช้
ไปให้ได้ว่าติ
วันนี้โต๊ะพังเลยจ้า
ครับ ฮะ
วันนี้โต๊ะขายลอตเตอรี่พังเลยจ้ะ
ว่าเนี่ย โอ้
เขาดีใจพอเราไปถึงนะคะ
คนแย่งกันซื้อ
ไม่ค่ะแบบลมวูบมาเลยอ่ะ
อ๋อ
ลมยังกับพายุมาเลยพอเราลงรถอ่ะคนดีใจใหญ่เลยเพราะว่าเคยไปช่วยที่นั่นเมื่อ2 ปีกว่าที่แล้วอ่ะ
ครับครับผมเอาบานี่ครับพี่นางรำไปพระธาตุวายโยนี่เป็นจังไดนะครับได้ตัวดีตัวเด็ดมาฝากบ่น้อ
ค่ะ อ๋อพระธาตุวายโยก็มีแต่ลำพญานาคลำไปเปิดบารมีให้อ่ะหมายถึงว่าลำพระอัญเชิญบารมีพระพิฆเนศเทพสำเร็จใช่ไหม
อ๋อ ครับผม
แล้วก็พ่อศิวะความก้าวหน้าสมหวังปาฏิหาริย์พ่อศิวะช่วยลมก็วูบมาตลอดแล้วก็พระนารายณ์แล้วก็พระพรหม
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็ปู่มุจลินรักษาพระพุทธศาสนาใช่ไหมแล้วก็ปู่องค์ดำแสนโอ้โหลำพญานาคแต่ว่าเรื่องโชคลาภเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ยกมืออยู่นะ
ครับ อื ม ครับ
ยกมือเลข2เลข4อยู่นะ
<laughs>
เล่นได้แต่คนดูอ่ะ
เลข2กับเลข4ป่ะครับ
จ้ะเล่นแต่คนดูนะคะ
ครับ
เพราะเราไม่ค่อยรู้ตัวมันเหมือนแบบมึนๆเวลา
พามือพาไปเพิ่นพาเฮ็ดบ่ครับ
ลำใช่ไหมคะ แมนค่ะ
ยกมือมาเลข2ยกมือ2นิ้วกับยก4นิ้วบ่ครับ
จ้า
อ๋ออันนี้คือมีคนบอกตอนที่เฮาร่ำเสร็จแล้วบ่
เอ๊ะก็แต่คลับคล้ายคลับคลาว่าตัวเองยกอยู่เด้เพราะว่าเพิ่นก็ต้องเปิดให้ล่างหูน้ำแหน่
ครับผม อ๋อ ครับครับ
เพิ่นบ่แม่นวิญญาณเนาะเพิ่นเป็นเทพเพิ่นก็ต้องให้ร่างฮู้เพราะฉะนั้นเพิ่นนั่นจังซั่นก็คนมาเฮ็ดหยังร่างก็ได้ตัวซั่นแหละ
ครับแมนแมนแมน ครับ <laughs> เอาก็สรุปว่าไปที่พระธาตุวายโยเนี่ยยกสองกับสี่เนาะ
ก็ต้องมีสติตัว จ้า
ยกสองกับสี่ครับผมบ้านนี้ตอนบ่ายก็คือไปที่วัดหลวงพ่อโสธรถูกบ่ครับ
2 กับ 4 ค่ะติดกันเลยมาประมาณ 40 กว่ากิโล
ครับ ครับบ้านนี้
โอ้มีปาฏิหาริย์เยอะจ้าแต่ว่าเมื่อยจ้ะนั่งโดนโพด
ครับวัดหลวงพ่อโสธรนี่เฮาไปล่ำอันใดครับ
ไปรำหลวงพ่อโสธรเลยเตรียมเพลงไป2 เพลงจ้า
เพิ่นมีงานบวงสรวงบ่ครับหรือจังไดเพิ่นมีงาน
บ่มีจ้าเพิ่นเคยมาเข้าฝันนะจ้ะ
พิธีบ่ อ๋อ
มั่งหลายปีน่ะเฮาก็เป็นลูกหลานเพิ่นเนาะ
ครับ ครับผม
มาเข้าฝันว่าอยากได้ดอกไม้ให้บริวารเพิ่นอยู่ในโบสถ์นำ
ครับครับ
4-5 คนนั่นแหละ4-5 องค์นั่นแหละ
ครับ
แล้ววันนี้อยากได้นางรำนำแล้วเพิ่นก็บอกโชคลาภเฮา20ยังจำได้เลยหลายปีแล้วเด้ล่ะ
อืม
เฮาก็เลยฮักเพิ่นเนาะ
ครับ
องค์ใดที่มาเข้าฝันก็แสดงว่าโอ้สุดยอด
ครับ
น่ากราบเคารพบูชาอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ขอพรกับหลวงพ่อโสธรมื้อนี้ก็ได้อยู่จ้า
ครับ ครับผม
แต่เฮาบ่ฮู้หวยเด้บ่ฮู้โชคลาภได้แต่ว่าเพิ่งบารมีเพิ่นเนาะ
ครับผมครับ
ตอน มันมีลำอยู่2หม่องเด้
ครับผม
หมายถึงว่าลำอยู่ข้างนอกประตูเพิ่นแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าข้างในเฮางวดที่แล้วเฮาเอาข้างในเด้ในโบสถ์เด้
ครับ ครับ
ที่ว่า039แต่ตอนนี้อยู่ข้างนอกจ้ะลำ
ครับ
กำลังลำอยู่แล้วบัดนี้ขอธูปเพิ่นนะ
ครับ
เฮ็ดพิธีด้วยตัวเองเอาอีหยังวางไว้เพิ่นมักบักพร้าวแม่นบ่
ครับผม
ซื้อบักพร้าวไปถวายเพิ่น แล้วก็เนี่ยก็ขอธูป ว่ามนุษย์เดือดร้อนลำบากขอเพิ่งบุญใบบุญและหลวงพ่อเด้อขอบคุณเพิ่นอยู่บางงวดที่แล้วเพิ่นให้โชคก็ได้
ครับ
ตอนนี้ก็ต่อบุญให้อีกแน่เพราะว่าคนก็ บ่มีอยู่มีกินเยอะ
ครับ
เศรษฐกิจมันแย่เนาะกันคนละแบบก็ถูกก็เลยออกมาเลยค่ะเนี่ย
ครับผม
698
เลขธูป698แม่นบ่ครับ
จ้า
อืม
ล่ำถวายพรเพิ่นก่อน
ครับ
แล้ววันนี้ อันนั้น อันเขาเอิ้นอิหยังก็เซมซี่กับอิหยังก็ลูกบอลนั่นบ่
ครับลูกบอลกับเซียมซี่
ลูกบอลมันเป็น059ค่ะ
ลูกบอล059แม่นบ่ครับ
059 เอ๊ะ
ครับผม
059หรือ509 059แม่นละ
ครับ
แล้ววันนี้เขาก็ กำลังสิเก็บของอะนะ
ครับ
แล้วเลข9มันก็ลอยปลิวไปลมพัดไป แล้วเลข7ก็ลอยมาอีกอะกลายเป็นนั่นเลข997เลยแม่
อืม เอามันลอยไปหากันบ่ครับ
ลอยไปหากันปาฏิหาริย์มากเลย
เดี๋ยวนะลูกบอลกลิ้งไปหากันบ่
สมมติอันลูกบอล059แม่นบ่
ครับ
ตอนนี้เขากำลังเก็บของนะคนถ่ายรูปก็ซอยกันเก็บของอยู่
ครับ
คล้ายๆปาฏิหาริย์นะลมก็ตัวแทนแห่งเทพอยู่แล้วบ่ล่ะคล้ายๆเพิ่น
ครับ
ลอยออกจากกัน05แล้วเก้าลักหน่วยแม่นบ่เก้านี่ลอยออกไปข้างนอกหมุนหมุนหมุนกิ่งไปแล้วเลข7ก็หมุนออกไป
ครับ ไป
<laughs> ปั่นมาส่วนกันนะรถ
อ๋อส่วนกันหนี <laughs> เก้าเก้ากับเจ็ดส่วนกันหนีบ่
ส่วนกันหนีรถ งงเลยอ่ะ
โอ
เขาจะไปเที่ยวคริสต์มาสบ่
้
ส่วนกันหนีลองตองเลย
<laughs> โอ้ย
สองตัวแล้วไปอยู่น้ำกันเสยเลยไหม
ครับอุ้ย
ก็แปลกคือกันเด้ แล้ว
เออ
05ก็เหลือปั่นว่าแม่กับลูกอยู่ข้างหน้าคือเก่า
ศูนย์หายังอยู่คือเก่าเก่าหนีไปหาเจ็ด
แม่น 09เนี่ย ถ้าเมียหนี <laughs> รู้สึกแบบเดียวกิตมาดยังว่าเลยเป็น 97จ้ะ
ศูนย์ บอก09นี่นะสิทิมลูกทิมเมียไปคิดว่าครับผม
แล้วไปชวนเลข7 มาจากไสบ่ฮู้แล้วมันไปอยู่น้ำกันอองลองอยู่นะ
เอาไป เออ
โอ้งงคือกันแบบ05เขาเจ้าทะเลาะกันเนาะ05กับ97อะไรอยู่คนละมุมกันเลย
ครับผม
ไป
เอาครับผมบัดนี
ไม่ได้ไป ค่ะ
้เลขเซียมซี่มีบ่ครับผม
เอ
ได้เสี่ยงอยู่บ่
เซมจริง เอ๊ะเฮาบ่ เฮาต้องเอาสามอย่างอยู่แล้วเพราะว่าเซมซีคืองวดที่แล้วก็ยังได้39เห็นบ่
อ๋อวันที่เราเซียมซี่ได้39
บ่แม่นงวดที่แล้วน่ะเพราะเพิ่นนั่น ยิ้มให้เห็นบ่
ครับ
039 เฮาก็บ่แน่ใจเอ๊ะแม่นบ่
ครับ
เฮาก็เลยเซียมซีก็กลายเป็น39โอ้ยตกใจเลย
โอ้ให้ว่าเซียมซี่มาย่ำลูกบอลถูกบ่ครับ
เฮาแม่น
อืม
เฮาก็ต้อง เฮาว่าเพิ่นบอกอีหลีบ่เฮาก็ต้องใส่ปัญญาเด้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
หรือเป็นจังไดเนาะ เอา ปาฏิหาริย์อยู่มื้อนี้น่ะ
ครับ
อย่างที่ว่าเซมซี่เขาจำบ่ได้นะเอ๊ะมันงงเดี๋ยวเบิ่งในไลน์ให้แล้วก็สิบอกได้บ่ล่ะ
อ๋อ
แล้วมันนี่ แต่ว่า98มันตรงเด้อมันตรงเด้อ มันมีที่มาเด้อ98อ่ะ698อ่ะ
บอกครับ อื
อ้าวเวลาเฮาไปล่ำหลายสถานที่มันต้องตรงกันเด้บ่ตรงกันเฮาบ่เอาง่ายๆเด้
ม
บ่ค่อยเชื่อเด้
ให้ว่าเลขธูปที่จุดออกมาได้698เนี่ย98ตรงกับหลายหม่อง
98เฮา มีที่มาอยู่
ตรงกับหลายหม่องเนาะครับเนาะ
เฮาไปขออนุสาวรีย์รู้จักบ่
ครับผม
อนุสาวรีย์เพิ่นน่ะนะคืองวดที่แล้วมันก็ออกเด้
ครับผม
ไปขอเพิ่นออกเด้มีสองสถานที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเด้อ
ครับ
บอกเขาเจ้าไปไหว้ได้เด้อไปขอพรเพิ่นเพิ่นยังมองใช่ตามองเฮาอยู่เด้อ
อื ม ครับ
โอ้อุ้มเฮาอยู่เด้อรัชกาลที่เก้าอ่ะ
แมนแมนแมนครับ
อุ้ยออกมาเลยแม่เขาคือกันแม่
ครับผม
กับ หลวงพ่อโสธรมื้อนี้แม่
ครับ
ออกมาตัวเด่นหัว958ถูกคือกันได้เนี่ย
อ๋อ 958แต่ว่าที่อยู่หลวงพ่อโสธรได้698นี่ครับ
อันไหนอันนี้ 698ของหลวงพ่ออันมื้อนี้
ต่างกัน แมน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 ครับของหลวงพ่อโสธรใน698มื้อนี้
หลวงพ่อโสธร แต่958นั่นเว้าอันของไปขอพรรัชกาลที่เก้า
ครับผม
ที่อนุสาวรีย์
ครับผม
อ่ะมันก็ตรงกันเด้งงบ่ล่ะ
958ที่ครับ
ไปสองมือเนาะมือแรกกันเอ๊ะ มันคล้ายๆแบบจิตใจบ่ร่าเริงก็เลยไปมือที่สองอีกไปขอเพิ่นมือที่สองนะ
ครับ
มือแรกกัน098ว่าได้ไหม
อืม
โอ้แปลกเว้ย <laughs> ทั้งที่มันคนละมือ98นั่งอยู่ตลอดเลยสองมือเลยอ่ะ
ครับผม
แล้วมันตรงกับหลวงพ่อโสธรมื้อนี้อีกได้ป่ะเนี่ย
อ๋อครับ
เราต้องใช้ปัญญาด้วยนะ
ครับผมตอนเนาะ
<laughs> หนูยังบ่บอกให้ฟังเนาะ
ครับ
เพราะ039แม่นบ่หนูก็ย่างเข้าโหวตแม่นบ่อันนี้เว้าตอนหนูล่ำเด้เนี่ย
ครับ ครับผม
อันนี้อยู่ข้างนอกประตูเด้แต่วันนี้หนูก็ย่างเข้าไปประตู
ครับ
โอ้ยนั่งโดนกลัวพื้นที่ให้อ่ะ
อืม
เพิ่นอันหนูก็เลยว่าหนูจะรีบกลับบ้านหนูมีธุระหนูจะต้องมาอีสานบ้านเฮาไงมาถ้ำนาคาอะไรเงี้ย
ครับผม
เพิ่นก็เลยเริ่มให้แล้ววันนี้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแหละ
อืม ครับ
ลมบ่ค่อยมีเลยบ่พัดเลยหนูบ่เอามือแตะลูกบอลนะ
ครับ
อยากให้เป็นคืองวดที่แล้วว่า เอาไปเอามาเพิ่นยอมเลยบัดนี้
ครับ
โอ้ยออกมาเลย504จ้า
504
504เพิ่นชวนกันออกมาสามตัว
อันนี้คือเฮาเข้าไปด้านในแมันบ่ครับบัดนี้
ด้านใน039เลยจ้ามองเดียวกันมองนั่งเดียวกันเลย
คือ อืม
ทาง
ที่
นั่งโดนโบดมื้อนี้เมื่อยเลยอ่ะ
ครับผม อ๋อ
กลัวจะเพิ่นสิให้อ่ะ504 จ้า
ครับให้ว่าเลขลูกบอลนี่เนาะมองแรกด้านนอกเนี่ยได้059ถูกบ่ครับ
เอ้าคือตรงกัน
059
เพิ่งรู้ได้นี่ว่ามันตรงกันนี่
ครับ หลังจากนั้นลมพัดมาเลขเก้าแลนหนีจาก05แลนไปหาเลขเจ็ดเลขเจ็ดกับจักแลนมาแตาใสมาหากันเก้ากับเจ็ดมาอยู่น้ำกันถูกบ่ครับ
ส่วนอย่างนี้นะ
เสื่องกันหนี นะครับ
แล้วสูญหายยังอยู่วันนี้
ครับแต่ศูนย์หายังอยู่
ยืนน้ำกัน เออมันตรงกันได้นี่เนาะไอ้
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
เอาคันบ่บอกก็บ่ฮู้ได้นี่
ข้างในได้504เนาะ
แม่น
ข้างในได้504
504แหละ
เลขลูกบอลข้างในได้504
แต่เซียมซีก็ได้เด้บัดนี้
ข้างในก็มีเซียมซี่ป่ะครับ
เซียมซี เฮ็ดคือ39อ่ะนะ
ครับ
เซียมซีออกมาเลข4อันออกมาอีกอันนึงอ่ะ28ก็เลยเอามาต่อกัน428
428ป่ะครับ
แม่นอยู่
อืม
ขั้นแรกออกล่นออกมา4แม่นบ่
ครับ
แต่ล่นออกมาสองอันนั่นแหละอันแรกอันมันเป็นเลข4อันที่สองมันเป็น28ไปบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
ก็เลยเป็นก็เลยเอามาต่อกันก็เลยเป็น
ก็เลยเอามาต่อกัน
428นั่นแหละ
ครับ
เออ428อ่ะนะ
อ๋อนี่แมันบ่ครับที่บอกผมไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่ามันมีสองจุดแม่นบ่
แม่นอยู่ตรงกัน
ตอนที่ล่ำอยู่วัด หลวงพ่อโสธรเนี่ยจุดแรกเนี่ยเฮาล่ำแต่ว่าโทษจุดที่สองเนี่ยก็คือบ่ได้ล่ำแต่ว่าเฮาขอไปนั่งถูกบ่ครับ
แม่นอยู่นั่งแบบ
ไปนั่ง ไปนั่งตั้งจิต
032 นะ
ไปนั่งสงบตั้งจิต
นั่ง นั่งขอพรเพิ่น
นั่งขอพรตั้งจิตขอพรเพิ่นอธิษฐาน
แม่น
ครับ
อธิษฐานก่อนแล้วก็นั่งสมาธิ
ครับแล้วก็นั่งสมาธิเนาะแล้วก็ จับลูกบอลได้504
บ่เอามือตัวเองแล้วมืออาจสิบ่สะอาดบริสุทธิ์นะ
บ่
เออให้เพิ่นอันใส่ผ้าพาย
ให้อ๋อให้ลมพัดให้ให้ลมพัดให้
พัด พัดคล้ายๆให้บริสุทธิ์เลย
ครับ ครับ
เอาก็นั่งจนกว่าเพิ่นสิให้นั่นแหละโดนเติบอยู่มื้อนี้น่ะ
ครับ ลมกับพัดมากก็เลย504กิ่งมานำกัน
แม่น
เอาจุดแรกนี่จุดแรกได้
แต่เพิ่นก็คล้ายๆบอกเฮาอยู่ว่าเพิ่นให้อยู่ข้างหน้าแล้วนะพอเฮาอัญเชิญหลายองค์นะไปเบิ่งการถวายลำของเฮาเป็นบ่ล่ะอยู่ข้างหน้า
ครับ
คล้ายๆเพิ่นว่าเพิ่นให้อยู่ข้างหน้าแล้วนะ
ครับ
พอได้ยินเสียงเพิ่นเว้าอยู่จักหน่อยนะ
ครับ
ทางทิพย์นะ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็ยังว่าโอ้ยังบ่ค่อยรู้เรื่องหรอกอยากให้สัมภาษณ์ให้อีกแน่เอ้าก็สัมภาษณ์อีดีได้บัดนี้
อืม
นั่งตั้งโดนบ่ให้จักเทื่อเอาไปมาสัมภาษณ์504ได้บัดนี้เอ้าถึงมันไปตรงกับ05
ครับ
059เนาะ
<laughs> ครับแต่ว่าในส่วนของเซียมซี่ที่ว่ายืนยันเนี่ยกับว่าตรงกันเนาะอันนี้คือด้านใน ลูกบอลได้504แต่เซียมซี่ได้428แต่บ่ตรงกัน
เออบ่ว่าตรงคืองวดที่แล้ว
ครับ
เป็นเลข4
ครับแต่ว่าอยู่ด้านนอกเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าตรงหรือบ่ตรงถูกบ่ครับ
อยู่ด้านนอกเอ๊ะมันเป็น เดี๋ยวต้องให้หนุ่มไปเบิ่งก่อนแล้วก็อันไลน์บอก
ครับ อ๋อ
ว่าจังไดนะ
ครับครับผม
มันก็เซียมซีว่าเท่าไหร่บ้าง ที่ว่านั่นก็คือสมัครกันอยู่ที่ธูปอะล่ะ
ครับ ธูปก็ลูกบอลเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่
ลูกบอลที่อยู่ด้านนอกครับ
ธูปฝากแม่ธรณีวางไว้หั่นเลย
ครับ
อัน 698 แม่นบ่ล่ะ
698 ธูปอะ แม่น
ฝากอยู่หน้าประตูเลยอะ อยู่ตรงต้นไม้ บอกว่าให้โชคตัวนี้ออกเด้อพระแม่เด้อ <laughs> ต้องเปิดแม่ธรณีนำเด้ ขอโชคอะ
ครับ เดี๋ยวจังใดก็สิรบกวนส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยว
จ้ะ
ผมสิแอดไลน์ไปเนาะ
จ้า
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ